สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการกำจัดแมลงสาบที่อยู่ในรถ บางทีนะครับเราอาจไม่รู้นะครับว่า หน้ารถเราเนี่ยมันมีแมลงสาบอยู่เยอะ แต่แมลงสาบชนิดนี้จะออกมาตอนกลางคืนตอนที่เราไม่ได้อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ผมดัก มันไว้เล่นๆนะครับ แต่ว่ามัน ติดเยอะเหลือเกินครับ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ การกำจัดแมลงสาบแบบนี้ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือถั่ว เม็ดถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่เราซื้อกินเป็นถุงยาวๆเนี่ย เพียงแต่เรากินไปครึ่งหนึ่งแล้วเอาทิ้งไว้ในนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาวางพิงไว้กับ รถนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ หรือตรงประตูก็ได้นะครับ เสียบไว้ตรงประตู นี่ครับ เสียบไว้ตรงประตูก็ได้นะครับ เดี๋ยวแมลงสาบมันจะ ลงเข้ามากินนะครับ แล้วมันขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถั่วนี่มันเป็นถั่วทอดมันเป็น น้ำมันนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมบอกว่าให้เอา แก้วพลาสติกที่เราใส่น้ำกินนะครับ แก้วพลาสติกที่เราซื้อน้ำกินนะ เอาอันนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ข้าวโพดคั่วนะครับ ข้าวโพดอบเนยอ่ะ มันหอม แมลงสาบจะลงเข้าไปกินแล้วก็ขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็จะติดอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เยอะแยะเลยครับ แมลงสาบชนิดนี้ไม่มีปีกนะครับ พอลงไปกินอย่างนี้แล้วไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับ เพราะถ้าหากเราใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงสาบมาฉีดเนี่ยครับ มันเป็นหน้ารถมันก็ ทำให้เหม็นนะครับ เราอาจเป็นลมได้อันตรายนะครับ วิธีนี้ง่ายมากเลยครับ เป็นข้าวโพดคั่วหรือถั่วอบ ถั่วทอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันแล้วขึ้นไม่ได้ดูครับ เห็นไหม ครับ มันตายนะครับ แต่ขึ้นไม่ได้ วางนี่ก็ได้นะครับ วางขอให้รูถุงมันเปิด มันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ครับ ลองดูครับง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ครับวิดีโอนี้แค่นี้นะครับ ทดลองดูนะครับผม ปลอดภัย ไม่ต้องใช้สารเคมีครับ สวัสดีครับ